ทำลำคา
เอ
ญ
อจักแล้วจักเว้ย
เอ้ยธรรมดาเลย
โอ้ยมื้อนี้ก็เลยสี่โมงแล้วบ่มีผู้ใดหมานแน่บ่หมานอยู่บ่เลขมื้อนี้
บอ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 มึงเด
บ่ว่าแม่นอันเอาดิเอาโลดซื้อบ่ได้ก็ง้อยตุ่มง้อยตุ่มมาโลดจะให้มันเป็นจังไดดอกกับเลขกับเบอร์นี่กูละนาย
เจ็บปวดใจจริงๆ
ชีวิตนี้มีแต่มาเดินตามคน
เออ
หมามาทางไหนอีกเนาะกูบ้านี่ได้ยินแต่เสียงเพลงฮ้อง
อีหยังละอีนั่น
ไม่ใช่แค่ดวงดีหน้าตาดีด้วยนะบอกให้
หมานได้นี่ฮานี่พระอันได้
โชว์ อาการเห็ดหนังใน
บ้องหน่อย
อ้า
แนะนำดู
โอ้มึงหมานแม่นบ่
น่า
กูมาแล้วนะ
เป็นหน้าสักพ่อ
เออ จะบ่ได้ว่ากอดขวดหน่อยนึงมาบานี่
เอ้ย คนพันสองพันยี่สิบสี่ได้มึง
ไป
โธ่เปิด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 
ไม่ใช่หน้าตาดีอย่างเดียวนะดวงดีด้วย
กูกำลังส่งแกวเลย นั่นนั่นบ่น้ำลายกูเหยหยดหยด
โอ้ยไหล
ไร
ปอกปอกเลย
เออ
ขากระดาษ
กูกำลังจมว่าอันสมแขวพอดีเลยอีห่านี่หมานมาพอดีเลย
เอ๊ะ
อาการ
หลาปากนะมึงนะ
อาการง้อยๆบางหันดีขึ้นทันที
ซื่น
เอ
เลย
สดชื่น
้ยมาถึงนี่นะหน้าตายังดีมาถึงนะ
โอ้ ยแค่เพื่อนถือฉันก็สุดยอดแล้ว
มึงกัดแพงให้กูสลายเลยกูสิไปก่อนหมู่เดี๋ยวนี้ยาย
เอ้ย อีแม่มือกูสั่นเว้ย
มึงก็แพงคอยเล่นคอยกินนี่ติมึงสิแพงงาหยัง
ทำไมกูนำแนวเว้ย
กูกู
หลาย
ร้องมาแต่กลางบ้านเลยเด้
นะนะลิ้นพันกันมาแต่ทาง
นั่น
เฮ้ยคน
ไหนล่ะนี่
เป็กหนึ่งกูก็สิเซหน้าเซหลังละมึงเอ้ย
มันหมานะมึงเนาะ เฮ้ย
เอามึงสิโดมเฮ็ดหยังมึงก็ฟ้าวกึกนี่ติล่ะโอ
อีนี่ดมซื้อมันมาเมาเด้มึง
้
โอ้ยมันชื่นใจ
มึงสิมาหาโดมเอาหยังมันบ่แม่นของอันนี้เด้
ของดีเขาต้องคอยริมรส
กินย่ำได้ดีย่ำนั่น
ออกฮ้อนวืดวืดเลยว่ากู
เป็นไดเบียดเป็นไหนดีปะเบียดดีปะ
สุดยอด
เอ๊ะบักอัน
โอ้ยแค่เพื่อนหมานฉันก็ดีใจแล้วเพื่อนถูกฉันก็ดีใจแล้ว
อันนี้มันบ่เคยทรยศเด้
เออมันบ่ทรยศแหล้วบักสองสั่ง
เออดีใจเสียใจก็สี่สิบ
เอ
แม่น
อมึงนั่งไห้มือบ้านกูก็เห็นมึงถืออันนี้ล่ะมือนี้มึงเฮ่มากกูก็เห็นมึงถืออันนี้ล่ะ
ไอ้เนี่ยว่า เอ อเนี่ยสี่สิบคือเพื่อนที่รู้ใจ
มาจัดมึงจัดจัด
กูเป็กหนึ่งกูคือตาหรือตาเลย
จะดีแต่ร้ายก็สี่สิบ
นาง
มึงว่าโทรมาบอกกูก่อนกูสิได้จัดกับแกมไว้ถามึง
เออ เฮ้ยมึงใส่กูโทรมาหยังแต่กูย่างมาได้บุญหัวมึงแล้ว
คือสิเอามาได้ส่วนบ้านคุณตีนอน
กูคือได้ยินเสียงมันเฮ็ดอีหยังล่ะเด็กน้อยซุ่มนั่นแหมบ่ฮู้บ่ว่ามันค่ำมันมืดแหมหึมันคือม่วนคักแท้บ้ามันโพดอีหลีไดเด็กน้อยซุ่มนี่จะมาเหมือนเห็นมันสิเนาะมันเฮ็ดหยังก็เดียวนี่แตกโคกโคกอยู่นี่แหม
เบียนเบียนเบียน
ฮะ
เจ้าจ้าหันมายิ้มหน่อยสิ
จัด เอ้
เอ้
ย
ยนี่เขาทาเลย
ยิ้มสิยิ้มสิ
ว่ะ มันบ่เห็นหัวกูพ่อเม็ดเลย
ยิ้มนานนะ
เอ
เสียงดีแต่
อ
โอ้
เวียน
มันบ่เห็นหัวเห็นหางกูพ่อเม็ดเลยจะแม่นมันมวนคัก
เสียงดี
ทำลำคาญ
เออจักแล้วจักเว้ย
เอ้ธรรมดาเลย
ม่วนคักแท้
อีหยังล่ะเท่าอันนี้
มันหยังล่ะเนื่องในโอกาสหยังนี่
โอ้คนถือเลขนะแม
เอ่อ
โอ
ก็ถือ้เลขเขาก็กินธรรมดาเหรอ
เออเขากินคนถือเลขเขาก็ร้องเป็นอิหยังเจ้าหายอิหยังเลยนี่
เอ อ มาแสดงความยินดีกับมันนี่เป็นอย่างมันได้บักหลายด้วยเอ้านี่
มานั่งเปกน้ำมัน
โอ้
นี่มาเอาเอาเอา
นี่เป็นหยังนี่
ผู้นั้นมันบ่ถูกเลขเดี๋ยวนี้นั่นมึงน่ะบ่ได้เฮ็ดจังไดมึงจึงถูกเลขนั่น
ว้าย โอ้หายอยู่นี่มันแม่นเมื่อยบ่ได้ลูกบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่คายบ่ถือเลขมันบ่เดี๋ยวนี้
ห่วย มันมันหุดหงิดได้นี่มันเมิดหลายได้แต่ละวิกน่ะ
โอ้ไผแต่งเจ้าไปซื้อมันเบิดหลาย
บ่มีผู้ใดแต่งได้นางของ
มันแม่นมันมันแม่นธรรมดาได้เจ้าแม่ขี้ลายแล้วแถมดวงบ่ดีอีกต่างหาก
โอ้ หมูสูนี่
โอ้ยโอ้ยมาสลองมาสลองมาสลองมันเถิก
มามากินเยอะเย้ยกูอยู่
มา
นี่มาส
ใด
มาแม่
อย่ามามา
ลอง
มาแม่มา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 นั่งมานั่ง
มากินแจก
มานั่งมานั่งนี่
มันจะได้อารมณ์ดีมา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 แม่มามาแม่มาแม่มา
เอาแพงให้แม่เขาเนี่ย
แพงให้แม่กูเอง
โอ
เอ้อ
เอาแม่จัดเต็มแก้วไปเลยแม่ใจเย็นเย็น
มันแมนอยู่บ่บัดนี้
แมนเจ้าบ่ต้องไปงดงิด งวดนี้ไม่ถูกไม่เป็นไรงวดหน้าแก้มือใหม่
ไผถือก็ได้กินคือเก่า
เออ
เอองวดหน้าแก้มือใหม่
เอาอีกเอาอีกเอาอีกแม่เฮายัง
โอ้
เออเอาอีก
อารมณ์พันดีอยู่
อย่าได้หลับเพิ่นว่าจัง
เออ
แพงให้แม่เฮาอีกแม่เฮา
สี่ตัว
แพงอีก
เออ
ยังอารมณ์พันดีอยู่
แพงอีก แล้วมาน้ำกลนหมูเอาหลาย
เออ
อ่า
พักก่อนแม่พักก่อนแม่จักสิบห้ามื้อ
อ่า
งวดหน้าเอาไหมอย่าได้หลับ
เดี๋ยวงวดหน้าจะพาไปหาอาจารย์เด็ด
แม่นบ่
เออ
ๆเอามันเด็ดๆกว่าเก่าอีก
เดี๋ยวคนสิพาเจ้าไปเอาตัวเด็ดๆยอดกันก็ดู
เออ
ๆเออ
เป็นไงแม่เป็นไหนดีขึ้นแล้วบ่แม่
สดชื่นแน่บ่
ใครแน่บ่แม่
โอ้ย
บ่ทันดีบ่แม่เอาอีกแม่เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาจวดจวดจวด
เอาเอาให้เราเอามันกากๆให้เราสวงไปโลดเออ
อ่ะ เป็นจังไดบานเนี่ย
เอ้ยเยี่ยมได้เลยย่างบานนี้
จังได
อ่อนลงเลยบ่แม่ บ่ทันดีอีกคือว่าเดี๋ยวนี้
กูว่ายกขวดให้เราโลด
ยก ยกยกยกขวดให้เราเลยนี่
เมื่อยนำเลข
เราคอยสิเบิดแล้วได้แม่พอใจดีแล้วล่ะเนาะ
เออ
เออ
ส่ำนี่เอออดเอาวิกหน้าเอาใหม่เนาะ
เอออย่าได้ลาบเลือดนักสู้อยู่แล้วเฮาน่ะ
เนาะลูกเนาะ
เอานี่เอาเอานี่ใกล้สิแล้วเอาโอ้ยเอาให้หมดโลดโจ
เอาแท้แม่ให้แม่กูมันเบิด เฮามันเลือดนักสู้แม่อย่าได้ลาบ
แม่นเลือดนักสู้
เย
เออ
คันบ่สู้เซาโดนแล้วได้เนาะ
้
เออแน่นอนแม่แน่นอนแน่นอน
เห็น
สู้สู้อีก
วัดนาพาไปหาอาจารย์ใหม่
เออ
เออบ่ยอม
บ่ยอม
โทรหา
<laughs>